พี่เนี่ยตอนเล่นคอนเสิร์ตอะ ระหว่างเล่นอยู่อะมีชายคนหนึ่งเขาเดินมาบอกผลพี่ระหว่างเล่นเหรอพี่เสียเล่าให้ผมฟังหน่อยว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่ไหนชายคนนั้นคือใครแล้วทำไมมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ ตลอดการเล่นดนตรีทุกคนอ่ะใฝ่ฝันว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
ใช่ครับ
แล้ววันนั้นเป็นคอนเสิร์ตใหญ่อ่ะของวง Zeal อ่ะขึ้นมา
คอนเสิร์ตใหญ่ด้วยคอนเสิร์ตใหญ่เลยเหรอ
แล้วคือแบบเราซ้อมหยุดซ้อมมา1 เดือน
โอเค
เพื่อที่ขึ้นมาเล่นผมแบบตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากคือแบบเหมือนแบบทำอะไรไม่ค่อยถูกแล้วเล่นก้มหน้าก้มตาเล่นเงี้ยแล้วระหว่างเราก้มหน้าก้มตาเล่นอ่ะมันจะมีไอ้ช่อง stand ข้างหน้าที่มันโล่งๆอ่ะ
อ่า
ที่แบบเอาไว้ให้แบบพวกตากล้องพวกเพื่อนๆที่แบบมีบัตรข้างหลังอ่ะพวกออยเรีย
อ่า ทีมงานเดิน
เดินมาเสร็จก็มีชายอยู่คนหนึ่ง
ใช่คนหนึ่ง
เดินแบบถือโทรศัพท์มา
นำแล้วนำแล้ว
เนี่ย น้ำเล่าน้ำเล่าน้ำเล่าแบบคืออะไรคืออะไรไอ้ เขาคือเบียร์พากินสัน
คุณเรียวพากินสันนะแฟนอาร์เซนอลเหมือนกันเออ
ระหว่างมาดูคอนเสิร์ตใหญ่เราอ่ะ
อืม
เขาให้กำลังใจอยู่ข้างบนแล้วก็ตาก็อยู่ด้วยมาดูหนึ่งลูกพี่ลูกพี่แบบอ๋ออะไรงี้กูก็ต้องตื่นเต้นอะไรดีวะ
แล้วตอนนั้นเป็นยังไงแบบหลุดไหมหรือว่ายังโฟกัสได้
มันก็ตลกดีตลกดีก็เล่นโอเคโอเคก็เหมือนแบบช่วยผ่อนคลายไปได้
โอเค
หลังจากนั้นอ่ะไอช็อตที่มันจะมีช็อตที่เราเดินลงไปข้างล่างเดินลงไปข้างล่างมันจะเป็นแบบ mini stage
ครับ
ซึ่งเราจะเดินแหวกคนดูเข้าไปเลย
โอเค
พอเดินแหวกคนดูไปไงผมก็แบบตื่นเต้นวิ่งไปฉี่ฉี่ไม่ทันห้องน้ำไม่ว่างอ่ะไปฉี่ก็ได้เดินไปก็ได้เงี้ย
อ่า
พอไปเสร็จเงี้ยระหว่างทางจะมีคนแบบยกแก้วยกอะไรให้ตลอดทาง
อ่า
ดื่มดื่มแล้วก็มีเสียงตะโกนตลอดทางพี่เรานำพี่เรานำอันนี้ไม่ใช่เบียร์ด้วยนะเป็นแบบพวกแฟนแบบแฟนคลับที่อยู่ข้างล่างอ่ะใช่
<laughs> จริงเหรอแฟนนอนเยอะเลย เออ อ๋อเขาก็รู้ว่าเราเชียร์นอนเออ โอ้โหเจ๋งอ่ะ
สรุปแม่งไม่ได้ตั้งใจดูคอนเสิร์ตเลย
<laughs> ไอคนนั้นดูโทรศัพท์อยู่
ใช่
คอยบอกนะฮะ